สวัสดีครับ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับ Samurai Thailand อีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายจากการถ่ายคลิปไปประมาณหลายวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมติด รีโนเวทหน้าร้านใหม่นะครับเนาะก็จะเห็นหน้าร้านก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับ แล้วก็จะมีที่รองรับสำหรับลูกค้าที่จะมานั่งคุย แล้วก็ ติดแอร์ให้เย็นๆฉ่ำไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเป็นชิราซายะที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เองสดๆร้อนๆเลยนะครับ มีมาอ่าอยู่เก้าแบบนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันเป็นเลย แบบแรกนะครับ แบบแรกก็จะเป็นชิราแปดเหลี่ยมนะครับ เป็นสีไม้อ่อนแบบนี้นะครับเนาะ นี่ เป็นสีไม้อ่อนนะครับ แบบนี้เลยเนาะเปิด ใบดาบนะครับก็จะเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับฮามอนเทียมหนึ่งร่องเลือดแบบนี้นะครับ ยังมีถุงพลาสติกอยู่เลยนะครับ เป็นใหม่ๆเลยเนาะโอเคครับ ต่อไป เล่มถัดไปนะครับก็จะเป็นชิรานะครับ ทรงกลมนะครับ เล่มนี้จะเป็นสีไม้แก่นะครับ สีไม้แก่เนาะตรงนี้จะมีตรงการกระแทกจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ดูใบดาบนะครับ ใบดาบตัวนี้จะเป็นรอยค้อนทุบนะครับ เหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์เหมือนกัน นะครับ เป็นรอยค้อนทุบนะ โอเค ความยาวรวมหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ สันหนาอยู่ที่เจ็ดมิลเนาะ เล่มถัดไปนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แบบนี้เลย เป็นสีดำเงานะครับ ตรงกลางฝักจะมีการแกะ อ่าเป็นลายแบบนี้นะครับ เนาะใบดาบเนาะ ใบดาบก็เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ฮาร์มอนเทียมหนึ่งร่องเลือดนะครับฮาบากิเป็นอัลลอยสีทองแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ เล่มถัดไปนะครับเล่มเล่มนี้ก็จะเป็นทรงกลมสีไม้แก่เหมือนกันนะครับ ทรงกลมนะครับ สีไม้แก่ ตรง กันกระแทกแบบนี้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ แต่ใบดาบนะครับ ใบดาบจะเป็นแบบปกตินะครับ จะเป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์ฮามอนเทียมหนึ่งร่องเลือดนะครับฮาบากิอัลลอยสีทองเหมือนกัน โอเค ถัดมานะครับ เล่มนี้จะเป็นสีใหม่นะครับ จะเป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ แบบนี้เนาะตรงกลางฝักจะมีแกะตัวหนังสือด้วยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้แปลดูเนาะ <laughs> โอเค ใบดาบนะครับ เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับฮามอนเทียมหนึ่งร่องเลือดนะครับ ยังไม่ได้เช็ดน้ำมันออกเลยนะครับ ฮาบากิอลลอยสีทองเหมือนกัน ครับ แล้วก็เล่มถัดมานะครับจะเป็นสีน้ำเงินมุกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่เหมือนกันเนาะ เป็นสีใหม่ที่ยังไม่เคยเอามาเหมือนกันนะครับ น้ำเงินมุกสวยงามมาก โอเคใบดาบนะครับหนึ่งศูนย์หกศูนย์ฮามอนเทียมหนึ่งร่องเลือดนะครับ สันหนาเจ็ดมิลเนาะความยาวหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับ เอาเล่มถัดไป จะเป็นสีใหม่เหมือนกันสีเขียวดำนะครับเป็นผิวส้มนะครับตัวนี้เป็นผิวส้มจับถนัดมือมากตัวนี้สีสวยมากเลยนะครับผมเพิ่งเคยเห็น เนาะ เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับที่เพิ่งนำเข้ามา โอเคตัวนี้ก็เป็นหนึ่งศูนย์หกศูนย์ฮามอนเทียมหนึ่งร่องเลือดเหมือนกันนะครับยังไม่ได้แกะพลาสติกหรือออกเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับเนาะที่ร้านไม่ขายไม่เคยไม่เคยขายสินค้ามือสองนะครับ เล่มถัดมานะครับเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะครับสีไม้แก่เหมือนกันเนาะ ชิราทรงแปดเหลี่ยมสีไม้แก่นะครับ แบบนี้เลย ใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์ฮามอนเทียมหนึ่งร่องเลือดนะครับเป็นใบดาบธรรมดานะครับ โอเคเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถใช้งานได้จริงแน่นอน นะครับ เล่มถัดมาเล่มสุดท้ายนะครับแบบสุดท้ายเนาะเป็นทรงกลมสีไม้อ่อนนะครับตรงอ่า ฝักจะมีการเพ้นลายนะครับเป็นนักรบซามูไรแบบนี้นะครับ สวยงามมาก โอเคตรงกันกระแทกดาบจะเป็นสีดำนะครับ เป็นโอเคครับทรงกลมสีไม้อ่อนนะครับดูใบดาบนะครับเป็นเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับหามอนเทียมหนึ่งร่องเลือดนะครับ เนาะ ทุกเล่มเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ร้านนะครับก็ยังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็สามารถเก็บปลายทางได้นะครับเก็บปลายทางก็จะเพิ่มค่าบริการหนึ่งร้อยบาทนะครับเฉพาะหนึ่งเล่มนะครับถ้าซื้อสองเล่มก็จะเก็บแค่หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะครับแล้วก็ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับเนาะเพราะว่า เรามีขนส่งส่งถึงสปป.ลาวเลยนะครับแล้วก็ค่าบริการก็ถูกมากเลยนะครับเนาะถ้าเทียบกับ ขนส่งข้ามประเทศนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการเลือกดาบไปตัดทดสอบให้ดูนะครับว่าเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์สามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับเปิดคมแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ผมขอเอาเล่มไหนไปดิ เล่มไหนเล่มนี้ไหม โอเคเล่มนี้ดีกว่าไป ตามมาดู
อิงอิงอิง
โอเคครับผมเอาเล่มเป็นทรงกลมสีไม้แก่มานะครับใบดาบจะเป็นใบดาบธรรมดาเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับเดี๋ยวผมทำการตัดขวดน้ำสองขวดให้ดู โอเคสวยงามนะครับ ดูรอยตัดนะครับ ดูรอยตัดเห็นไหมครับ ตัด ตัดตรงๆแบบนี้ก็ขาดนะครับ ขาดสบายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะ โอเค ใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับเนาะตอนนี้มีมาอยู่ เก้า แบบนะครับ เป็นชิรา มีมาไม่เยอะนะครับ ใครที่สนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ วันนี้ Samurai Thailand ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ตามมาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูร้านที่ผมเพิ่ง renovate ใหม่ โอเค เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าร้านนะครับ หน้าร้านก็จะประมาณนี้เนาะ ยังยังตกแต่งไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้เป็นเพิ่ง renovate ใหม่ๆ เปิดเข้ามา เข้ามาข้างในเลยนะครับ นี่ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ยังต้องติดไฟและตกแต่งอีกมากมายนะครับเนาะ ก็จะมีที่สำหรับรองรับ แบบลูกค้าเข้ามานั่งคุยนั่งสอบถามกับที่ร้านนะครับ โอเค ใครที่อยากเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำแผนที่ให้เนาะทำแผนที่ลงเพจลง YouTube ให้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ แบบว่า วิ่งจาก ถนนเส้นหลักเข้ามาหาที่ร้านได้เลยนะครับ แล้วก็ ที่ร้านจะมีเสิร์ฟกาแฟ แล้วก็เสิร์ฟชาให้กินฟรีด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นขนมขนมอะไรก็ซื้อกันมาเองนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย